สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมจักรินรถเปิดป้าย นะครับ ขอนำเสนอนะฮะ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ วันนี้เพิ่งมาถึงนะฮะ ก็ยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ฝาครอบตัวนี้ยังจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมรอ อันนี้ถ่ายให้พี่น้องชมก่อน อยากอยากลง <laughs> อยากลงขาย นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ แปลงหน้าโฉม สองพันสิบเจ็ด นะครับ และคันนี้ตั้งไว้ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ อยู่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ พี่น้องสามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รถสภาพสวยนะครับ ผมคันนี้นะฮะ เราทำสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ติดฟิล์มรอบข้างให้นะครับ แปลงหน้าเป็นโฉมปีสิบสี่ เอ่อ ปีสิบเจ็ด นะครับคันนี้ อุปกรณ์ค่อนข้างจะดีนะครับ ที่สเกิร์ตบันไดนี่เป็นของแท้เลยนะครับ ที อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้ของแท้เลย นะครับ คันนี้เก็บงานทุกอย่างแล้วนะครับ พี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ งบ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ งบ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เกียร์ออโต้ หนึ่งจุดหก นะครับ ผมคันนี้นะฮะ สวยนะครับผมอ่ารถไม่มีชนนะครับ คันนี้เดิมๆเลยนะครับ เป็น หนึ่งจุดหก จี นะครับคันนี้นะฮะ พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับ สนใจทักมาได้ครับ คันนี้ใช้น้ำมันและ ซี เอ็น จี นะครับผมนะฮะ ทะเบียนสวยนะครับ โอนได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ท่านใดชื่นชอบสนใจรถแนวนี้นะครับ ผมก็ทักมานะครับ บอดี้ใหญ่นะครับ ผมคันนี้ ใช้น้ำมันและ ซี เอ็น จี นะครับคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะฮะคันนี้จะให้พี่น้องดูโดยรอบก่อนอ่าโดยโดยรอบคันก่อนนะครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้นะครับ ผมตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ สีขาวมุกระยิบระยับเลย กว่าจะได้มาแต่ละคันนะครับ ผมช่างงานเยอะมาก สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนั้นนะฮะ ครับ สวยมากนะครับ อันนี้ไม้ตัวนี้เราเราเรากอนะครับผม เรากอนะฮะ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักมานะครับ <coughs> ใช้น้ำมันและ ซี เอ็น จี โรงงานนะครับตัวนี้นี่นะครับ นี่นะเป็น ซี เอ็น จี หัวฉีดนะครับคันนี้นะฮะหัวฉีดเลย คันนี้ตัวถังเป็นสีขาวนะครับผมตรงเราทำสีตรงกับบอดี้รถเลยนะครับสีขาวหัวฉีดนะฮะ อ๋อคันนี้ เป็นหัวฉีดเลยนะครับคันนี้โอ้ดีดีดีนะครับ ซี เอ็น จี หัวฉีดเลย นะครับ เดี๋ยวดูถังนิดหนึ่งนะครับว่าถอดผมก็จำไม่ได้ว่าได้ถอดถังหรือเปล่า ถ้าถอดถังนี่ก็งานเข้าเลย โอ้ถังยังอยู่ครับพี่น้อง ถังยังอยู่ใช้ได้เลยนะครับพี่น้องนี่คันนี้นะครับ เป็นหัวฉีดนะครับระบบหัวฉีด ซี เอ็น จี หัวฉีดนะที่ไม่ได้ถอดก็เพราะว่านี่แหละครับ ก็เผื่อพี่น้องต้องการใช้ ซี เอ็น จี นะครับผม นะครับน้ำมัน ซี เอ็น จี นะครับตัวนี้นะฮะ ใช้ได้สองระบบนะครับเป็นเป็นออโต้นะครับเป็นแบบออโต้นะ น้ำมัน ซี เอ็น จี นะครับผม ดีนะที่ไม่ได้ถอดสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะฮะเกี่ยวกับรถน้ำมัน ซี เอ็น จี นะครับ ก็ทักมานะฮะ ถ้าไม่เอาก็ให้ถอดได้นะครับ สวยมากนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ แปลงหน้าเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดชื่นชอบนะฮะเกี่ยวรถรุ่นนี้นะครับ ทักทายมาได้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับรถสวยๆนะครับ <coughs> ต่อไปไอ้ตัวนี้ก็เอามาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ช่างนิวเขามาต่อ กลัวต่อไม่เป็นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ท่านใดสนใจนะฮะรุ่นนี้ทักทายมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับผม สวัสดีครับ